ว่าทำพุทธแตกเลยวันนี้ก็ที่เชียงใหม่ดิ
คนรอกับจังสันล่ะใส่เอ้ยไปเว้า
มามามาพี่น้อง
บอกคงได้สั่นเจ้าหัว
อย่าไปเว้ากับผู้คนรอเถอะนะ
ซอยเสียนซอยเสียนอยู่ทงอยู่ทง
เขามีบัตรประชาชนมาหรอมัน
นะล้างมือแล้วเนี่ย
เขามีบัตรประชาชนบ่บ่
เอาพวกนี้ไปใส่สุก
มันเป็นหนวดเตรียมอยู่นี่ ว่าจะกลัวยาง
เออ
มื้อนี้ล่ะมันได้จัดการมา
ซอยเสียนครับซอยเสียน
นี่หัวโลน
มื้อนี้นี่ล่ะมันได้จัดการทุบ
มันหัวโลนมันง่วง
อยู่ทงครับบรรยากาศแบบบ้านๆ
พวกเกี่ยวแล้วพวก
รถเอาซ้อ
พวก พวก
โอ้รถอันอาต้นรถอาต้นแล้วขี่มาแต่บ้านหนองม่วง
ใจเลยเอาเลยล่ะ ออกว่าแรกเกี่ยวเนี่ยดิ
อาต้นเราอยู่ในบ้าน
สุดยอด
ออกว่าแรกเกี่ยวว่าพวกเกี่ยวออกว่าเลี้ยวดิเดี๋ยวตะขังนี่แต่หนาเอาหมด
โอ้ยกูอยากหักนะสู
คือสิบุบใจเนาะ
นี่แหละขนาดออกหมด
ห้างไรก็ได้
อืม
นี่เนี่ยเออเออ
แต่ว่ายังคนแต่ว่าคนจังสี่เขาเฮ็ดจังสี่ล่ะ
แต่แต่พวกยังออกเลยนี่
เจ้าเบิ่ง
นี่
ผู้อื่นดอก
นี่ครับ
งานนี้เด้อ
โอ้ยลืมบอกนะ
บรรยากาศแบบบ้านๆเนาะมากินอยู่ทงไห้ตรงหน้าครับ
เดี๋ยวนี้อยู่ทง
อืมนี่ครับ
เมื่อทุกคน
นี่เสียงหน้าครับเนี่ย
ทุก คนดอกอยู่บ้าน
ครับ
เพื่อคนฝากคือหัว
พอแล้ว
ปลาเกาหลำมันก็กินง่าย
แม่นค่อยแซ่บมาดิสิลาไปกิน มาสิลาไปกินเอง
เอาไปซอยบ่นี่
โค้งไก่ต้มให้หมาด้วย
สุดยอดครับพี่น้อง
บอกเถอะจอยมาเมืองเขาแห้ง
สุกจานจานไอ้เลียนมามึงนะนั่นน่ะ
ถึงคางวดถึงคารถขยังเจ้าจะจักบาทได้ถามรับเป็นสี่
เติมครับน้ำแดง
ปะโทษเราปะโทษเราว่าคารถเนี่ยสองร้อยสิบค่าแฮ
สุดยอด
เขาจากเขา
แล้วตากเขา เอาขึ้นจะตากเขา
เราเกียร์ค่ะ
ก็ลูกว่าจะขอกแล้ว มันเสร็จแล้ว
นั่นนะ
เบียร์ดอกโซว่าเราเบียร์เป็นพย
ครับแผนกซอยซอยหอม นี่แม่ครัวครับประจำตำบลหนองกุง บ้านหนองกุงอันโอ้
แต่ว่ามึงเห็น
ครับอืม
ไม่ยังว่าหวยพี่หวยแดงดอก
แม่
โอ้ย โมเมนอัน
แม่ครัวประจำอันแม่บ้านนะครับประจำตำบลหนองกุงครับบ้านหนองกุงนี่เห็นงานเห็นแล้วกินแซ่บ
มันไหนมันซอยยากเลยวะ
อืมไปซิมมาหมดแล้วทุกบ้านในภายในตำบลหนองกุงเนี่ย มีมีบ้านหนองกุงเห็นแล้วกินแซ่บกว่าหมู่
เออ ยังกระดองไปเถอะยังกระได
กินแบบพี่น้องอืม
เอาไป บ่เอาดิ
มึงอันเจ้าเขาว่า
เลี้ยงแล้วสิแม่
พี่ใส่คุณพี่
พี่เมีย
เนี่ย
ไปตรวจเบา
กะสิลาบครับนะ
ไปไปแบกขึ้นจักสามสิบถุงเนี่ยลุงไส้ลุงซ้อถ้าข่อยไปขายเขาเนี่ย
ลาบกินเขาง่าย
ถึงแหน่
มานี่ก็สิ
บ่กล้า
ก้อยครับลาบลาบกินของง่าย
สิได้บอกหัว
แซ่บแซ่บ
โอ้ปะขา ป่วยกัน
เอาอะ
ลงครับ อืม
เออเฮ็ดน้ำสักแน่ล่ะ
แม่ อันอันแม่ครัวบ้านหนองกรุงครับนี่
น้ำน้ำ
เฮ็ดยังไงก็แซ่บ
เอาบ่ทันได้นั่นแม่
บ่เฮ็ดอัน ขั้น กูแห่งกินสองคำหนึ่งหลัว
ตับไม่ยี่มี
ข้าวคั่วลงครับ
กูกินสองคำหนึ่งดอกนี่ มันค่อยๆนี่
สอง
โอ้
ออม
โอ้
เฮ็ดหลายหลับงัวนั่นน่ะเอาไปเฮ็ด
บ้านไหนจัง
มันบ่แซ่บเดี๋ยวเนาะคันเผ็ดนี่ให้เขาแก้ม
คักเฮ็ดแน่นะเออ
บ้านหนองกรุงคือว่าบ่ใส่น้ำปลาครับใส่เกียร์
แกจะห่อเนี่ยสุก แกห่อเดียวเดี๋ยว
เจฮอเดี๋ยวก็ฮอใหญ่
แซ่บ
ใส่เอาอัน
ฮ้อนๆก็ยังว่าอ้อม
ใส่เอานั่นมาอ้อมมี
ใส่หลายแซ่บหลาย
ยังว่าดอกเป็นฮ้อนๆเด้อจัง
ปูข่อยตักปะโท
บอกแล้วเหรอยังบัดนี้บอก
นี่ถามอีกเด้มันยังนี่อีก
สอกเลยเด้
นี่บักลอง แล้วก็บักเซ่สิ
เซลูกผู้ใด
เซ่อันยาเท่นั่นละ
โอ้เอาน้อยๆอยู่แม่นติ
แล้วซิมเบิ่งบัดน่ะ
พันก็มีส่วน
แม่ครัวตำบลหนองกรุงครับเนี่ย
โคตรจัด โอ้ย
ในเขตตำบลหนองกรุงมีบ้านหนองกรุงเห็นต้องกินแซ่บกว่าหมู่
ได้ เนาะ
จาง
จังหวานนั่นละ
มันเลิกกับแวกอีกเป็นปฏิมอันเนี่ย
เรียบแล้วแล้วครับ
เมื่อแรกมันว่าสิจ้างตัวละตัว
เออก็แบ่ง
บ่อนแค่มันนั่นก็เอา
บ่ว่างก็เลยบ่ไปตัวบ่
ออก
อ่า
บ่ทันตัดหญ้า
มากินน้ำกันครับเนี่ย
ผมมีผู้ใดเห็น
เปลี่ยน
มันเนี่ยบรรยากาศอยู่หน้าครับ
ไม้หยอดบ่แถวบ้านเฮา
บ่น่าหยอด
แซ่บๆก้อยครับหนานี่
ตัวอีกรถ
กินชิ้นงัวเนี่ยว่าแซ่บครับพี่น้องเอ้ย
อาติมนั่น
มามาครับพี่น้อง
อืมบ้านเขียวก็อยู่
บ่แม่นล้อม
ไปพักนี้มาก็สูง
บ่แม่นล้อมกบเด้ล้อมคน
นี่ครับลำ
โอ้ลำยังสิลำอยู่เนาะกับลำคน
กินของง่ายอยู่ทงครับ
คนจอบอยู่กับจอบ
บรรยากาศแบบบ้านๆ
เอาพึ่งหมาหรือว่าอะไรของมันนั่นละ
มามาพี่น้องกินข้าวน้ำกัน เอาได้ละเอาได้ละ
ว่าถึงไปอยู่
บ้าจีเหมือนเอาไป เอานั่นไปเอานั่นไปเอานั่นไป
เราเมื่อซื้อกับบ้านไปด้วยเนี่ย
เบาเทใจดองยา
บ่แมนมันจืดเดี๋ยวเข้าไปในบ้านเดี๋ยวเอา
เราเมื่อซื้อกับบ้านเท่
เห็นทั้งหลังวัน
นี่ไปเทในนั่นนะว่า
ติ๊กไว้ไปประเดี๋ยวเอาเบิ่งเขาว่าสิเนาะ
เอาไง
เออจุกทำไมรำมวยทั้งไหน
มัน
ไปทำไมรำมวยทั้งไหนไป
ฮะ ผู้ใด
ทำไม
ไม่เห็น
เอาไม่เห็นด้วยเลยบ่เห็นเราดิ
ไม่เห็นเราเด้
เอาแล้วรำมวยเจ๊กันเนี่ย
เราไปให้เลยมาลาม
เราบ่ได้มา
รำแล้วอยู่ในของมวยกับบ่มีเนาะ
บ่แม่นเขาลักไปแล้วสิบัด
แล้วเนาะ
อ๋อบ่มีตุข่อยบ่เห็นงัวเราเลย
หรือไปหุ่นว่า
จำอยู่ตามคนเหรอ
หน้าเขา กันตะลีหน่อย
โง่อยู่ปะเนี่ย
เนี่ยมากินข้าวย่างเดี๋ยวเบิ่งเลยเบิ่งรถม้วยกับของ
เอาให้ออกมานั่นนี้บ่ต้องอย่าบอกกินหลายหลาย
กินไรแล้ว
อืม
เอามาตั้งเดี๋ยวรอหน่อย
หืมมึงเอาเจ้า
มึงบอก
บรรยากาศเป็นบ้านๆพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ
โอ้กูเลยว่ามันเดี๋ยวไปเฮียงแต่ของนี้ทำเนี่ย
เห็น เมื่อนั้นไปโทษโนนเต็งขาด
ขาดใจ
กล้องกับตรงย่างอยู่แล้ว
มึงใจรู้มึงเห็น ขาด
เมื่อไรสด
ตรงกูขาดลงไปเนาะ
ม่วน
มึงก็ตัดดอกแน่ละย่ำฝืนกูขาด
เออสวัสดีครับม่วนแล้วกับม่วนแล้วพี่น้องเอ้ย
ขาดเฮียง
ไปแล้ว
ก็บ่ค่อยจำเอา
ไปให้เขาก่อน
เออ เขาบอกว่าให้
ไปให้เขา
โอ้ย ตัวนี้
ไปให้เขาก็เบิ่งยาย
บ่
เอาถุงเขาข่อยลงเขาข่อยอยู่ไสเนี่ย
เอาตามตัวว่าเอาจักบาทเพราะว่า
บ่ว่าจักการแรงคารถใส
เอาคนเอาคนข่อยไปใส่เนี่ย
เอาพ่อนอยู่ผู้เดียวไปที่บ้านนั่นดิ
อ่าไว้บรรยากาศเป็นประมาณพี่น้อง อ่า
ไปให้เขากัน เฒ่าอยู่หันละก็บอกแม่ว่ายายเฒ่าแล้วละพ่อนอยู่
เออ เออ อ่า
อ่าพ่อนอยู่นี่ละบ่มีผู้ใดดอกว่าซั่น
เออ
บ้านเฮามันมีคนงานแจกแล้วล่ะ แต่คนเฒ่าหมดแล้ว
เออ
คนผู้เฒ่าเนี่ยหาเอามันมาได้
บ่ให้สินค้าเฮ็ดบ่ได้
สินค้าเฮ็ดได้แน่น้อยๆ
เศร้าเศร้าผู้เฒ่าไป
โอ้ย ที่เขาหลวนเนาะเรายังก็ได้ ต่อไปก็ได้จ้างบ้านป้าแดงพุ่นแล้วมันบ่มีคนงาน หาคนงานยาก
คนจริงเอาบอกวัน นายเกี่ยวเขางอนนายเอาเขาไปเล่าเอามันให้มาอยู่บ้านเจ้าเจ้าเสียไป
โอ้ยเฮ็ดอีหลี มือละ บักนู่นน่ะ บักนู่นน่ะมันได้มือละอันตลาดเล่มเดียวมันได้อัน หกร้อยห้าสิบเล่มเดียวมื้อนั้นเนาะแต่ว่าไปเฮ็ดมันไม่ใช่รักอีแม่เอ้ยสองมื้อนะ ร้อยยี่สิบบาท บาท สองมื้อสองคืนเนาะ วันนี้ไปเฮ็ดของข่อยกับของแม่ใหญ่อัน อันนั้นน่ะเล่มเดียวได้ตั้งว่าหกร้อยแล้วเธอ ก็ให้มันน้อยแท้